สวัสดีค่ะค่ะ ทางทีมงานนะคะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะวันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกก็ขอพาผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะไปเยี่ยมหน่วยงานภาครัฐที่ออกกิจกรรมบูธของการมีส่วนร่วมในงานยอยศยิ่งฟ้าครั้งนี้ค่ะ วังน้อยท่านพัฒนาการ
เพราะว่า
สวัสดีค่ะ มาสั่งทำแล้วก็รอรับเหรอคะทำไมถึงสนใจตะกร้า เรียกว่าตะกร้าอะไรนะคะพลาสติกใช่ไหมคะค่ะ มันเป็นยังไงคะถึงได้ให้ความสนใจแบบนี้ค่ะ
เต่าเขาบอกเป็น
อ๋อ เอาไปจำหน่ายอีกทีนึง
ครับก็ในส่วนของงานนะครับก็ปีนี้ก็ถือว่ามีคนเข้าชมงานนะครับในเป็นจำนวนมากนะครับมากกว่าเกือบทุกปีนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ในส่วนของ ซุ้มนิทรรศการของสัมมาชีพชุมชนนะครับของสำนักงานชุมชนจังหวัดเนี่ยนะครับก็มีในส่วนของอำเภอท่าเรือนะครับที่มีอำเภอท่าเรืออำเภอบ้านแพรกอำเภอบางปะหัน แล้วก็อำเภอมหาราชนะครับก็ในส่วนของซุ้มนิทรรศการนี้เป็นในเรื่องของการจักสานทั้งหมด นะครับก็จะมีจักสานของเด่นๆนะครับของอำเภอบางปะหันนี้ก็จะมีงอบ นะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอมหาราชก็จะมีในส่วนของจักสานจากเป็นกระบุงตะกร้า นะครับแล้วก็ของอำเภอบ้านแพรกเนี่ยเป็นจักสานพัด นะครับจากใบลานนะครับแล้วก็ของอำเภอท่าเรือก็จะเป็นเส้นพลาสติก นะครับในซุ้มนิทรรศการนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการจักสานเส้นทั้งหมด
ชีวิตเราขอน้อม
วันนี้ในงานอยุธยายอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกสำนักงานมั่นคงจังหวัดก็ได้มีส่วนร่วมกับจังหวัดนะคะโดยเฉพาะในส่วนของพัฒนาชุมชนกับเครือข่ายโอท็อปของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ก็ได้จัดกิจกรรมมาร่วมแสดงในงานนี้ด้วยนะคะเช่นในเรื่องของการแสดงแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนในรูปของตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้นะคะแล้วก็มีถนนคนเดินซึ่งมีอาหารที่มีความหลากหลายและมีรสชาติที่ดีแล้วก็ราคายุติธรรมนะคะโดยเฉพาะในส่วนของบูธของโอท็อปนี่เราก็มีของดีจาก 16 อำเภอนะคะนอกเหนือจากนิทรรศการสัมมาชีพชุมชนแล้วนะคะเราก็จะมีกิจกรรมที่ถวายอาลัยกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงโอกาสนี้ก็อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เด่นๆนะคะเช่นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องหอมเก้ากลิ่นนะคะของอำเภอ ลาดบัวหลวงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะซื้อหาได้ในงานนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะท่าน
อันนี้ก็ราคาไม่แพงค่ะ ราคาไม่แพงราคาย่อมเยานะคะ สามารถที่จะหาซื้อได้ อันนี้ก็เป็นสบู่แฟนซีนะคะ เช่นเดียวกันของอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะมันก็จะมีอยู่ในบูธในงานนี้ แล้วก็จะมีเครื่องปั้นดินเผาของลาดบัวหลวงนะคะ นี่ก็เป็นฝีมือของพี่น้องคนอยุธยาของเราเองนะคะ นอกจากนี้สมุนไพรที่อยากแนะนำก็จะเป็นของ สมุนไพรของ ผู้ใหญ่มาลัยนะคะ มาลัยนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรเป็นปอนี่ก็เป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียง แล้วก็ทางห้างใหญ่ๆเนี่ยก็รับเอาไปแล้วก็ไปทำแพ็กเกจใหม่ ราคาจะแพงกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นราคาที่พวกเราสามารถซื้อหาได้ เราสามารถจะไปใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่อยู่ในงาน นอกจากนี้ก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะอยุธยาก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่ปลอดภัยจากสารพิษ แล้วก็ตอนนี้ช่วงเพิ่งผ่านปีใหม่มา เราก็สามารถที่จะเป็นของขวัญแล้วก็ของฝากได้ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องชาวนาเราอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนอยุธยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมาเยี่ยมชมในงานนี้ด้วยนะคะ
น้องตาจ๋า
มาจากอำเภอนครหลวงครับหมู่บ้านทำมีดอะไรยิกครับ
อ่า ค่ะเป็นชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว
ใช่ครับ
มาสาธิตให้ดูด้วยไหมหรือว่ามาจำหน่ายอย่างเดียวคะ
มา สาธิตเรื่องการรับคมมีดทำอย่างไงถึงจะคมดีฮะครับ
อ๋อสาธิตเรื่องการทำให้มีดคม
ครับ
ในการลับมีดรับด้วยอะไรคะยังไง
ใช่ครับ ถ้าเป็นเหล็กเป็นตะเลดเราเอาตะไบนวลนะตะไบนวลนะรับใช้ปาดเอาฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นเหล็กเกรดพวก S50C พวกนี้
อ่าค่ะ
เราใช้หินฮะ
ค่ะแล้วมีดที่นำมาจำหน่ายนี้มันมีประเภทที่ใช้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นมีด มันมีสี่ตระกูลฮะจะมีดเป็นมีดดาบก็เป็นมีดสวยงาม
อ่า ค่ะ
แล้วก็จะเป็นมีดเดินป่า
อ๋อ
แล้วก็จะเป็นมีดทำครัวแล้วก็เป็นเคียวที่ทำเกี่ยวข้าวที่ทำเคียวถวายพ่อหลวงเมื่อ39ด้วยครับ
อ๋อ เกี่ยวข้าวค่ะ ค่ะ
ปีนี้ก็คือยังทุกคนยังอยู่ในช่วงของการไว้อาลัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็อาจจะงานอาจจะดูเล็กลงกระทัดรัดลงก็แต่ว่าพวก วิถีตลาดอะไรเงี้ยพวกตลาดย้อนยุคอะไรก็ยังคงความเป็นอยุธยาอยู่เหมือนเดิมอะค่ะก็เมื่อกี้แวะไปที่ตรงตลาดที่ขายพวกอาหารใช่ไหมคะก็จะเป็นเบี้ยที่เอาไว้แลกเป็นแทนเงินเบี้ยหอยเอาไว้แทนเงินค่ะก็น่ารักดีเป็นสีสันของอยุธยาอีกแบบหนึ่งค่ะ
ไฮไลท์ของงานนี้ที่ว่าน้ำพุดนตรีอะค่ะม่านน้ำอะชอบไหมคะได้ชมแล้วหรือยังคะ
ค่ะ ค่ะ กำลังรอชมอยู่อะค่ะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะเริ่มเล่นแล้วใช่ไหมคะ ค่ะก็เดี๋ยวจะรอชมม่านน้ำนะคะ เห็นว่า เป็นจุดไฮไลท์ของปีนี้ใช่ไหมคะแทนแสงสีเสียงใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวจะลองดูค่ะงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะ ก็ยังมีอีกจนถึงวันที่ 5 กุมภานะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนในวันหยุดนี้นะคะ ถ้าไม่มีที่สถานที่ที่จะไปพักผ่อนที่ไหนนะคะ ก็ขอเชิญให้มาเที่ยวงานอยุธยาค่ะ ปีนี้ก็อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าทุกปีนะคะ เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงถวายความอาลัยของรัชกาลที่ 9 อยู่ แต่ว่าสีสันของงานยังเหมือนเดิมค่ะ วิถีของอยุธยา โบราณสถานก็ติดไฟสวยงามค่ะ อย่างด้านหลังนี้ก็คือเป็นศาลหลักเมืองนะคะ ก็ติดไฟประดับประดาสวยงามค่ะ ถ้าท่านไหนที่ คิดว่ากำลังหาที่เที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะ weekend นี้เสาร์อาทิตย์นี้ก็ขอเชิญมาเที่ยวงานอยุธยามรดกโลกค่ะ
20 บาทเราถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับนะฮะแล้วไม่แน่นะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็พาท่านผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่า ชาวนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดทั้งหลายนะคะ เราพาท่านมาชมที่งานของกาชาดแล้วนะคะ ซึ่งงานกาชาดปีนี้นะคะ ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ มีของรางวัลมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อสลากกาชาดหรือไม่ว่าจะเป็นการซื้อมัจฉา ซึ่งราคา 20 บาทนะคะ ของรางวัลคุ้มมากเลยค่ะ ในราคา 20 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินนะคะ หรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภค เช่น รถจักรยานยนต์นะคะ รถจักรยานนะคะ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งมีมากมายนะคะ รถจักรยานยนต์นี้นะคะ ออกวันละ 1 คัน รวมทั้งรถจักรยานนะคะ ออกวันละ 100 คันค่ะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องนะคะ เราเริ่มกันตั้งแต่ 17 นาฬิกานะคะ เริ่มขายบัตรมัจฉานะคะ ในราคา 20 บาทนะคะ ก็มาชมบรรยากาศได้นะคะของงานสลากกาชาดนี้นะคะซึ่งนะคะในการจับสลากกาชาดพิเศษ
ครับ ทยอยกันมานะครับมาทำบุญด้วยกันนะครับจักรยานเราออกอีกแล้วนะครับ นะฮะ จักรยานมาอีกแล้ววันนี้จักรยาน100 คันก็หมด100 คัน
เราจะจับในวันสุดท้ายก็คือวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะซึ่งก็จะมีรางวัลมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ
มอเตอร์ไซค์2 คันก็หมดทั้ง 2คันนะครับ และเดี๋ยวจะมีถ่ายรูปผู้โชคดีด้วยนะครับได้รับมอเตอร์ไซค์นะครับ
รถเก๋งนะคะหรือว่ารถกระบะนะคะ รางวัลที่หรือว่าจะเป็น
ช่างภาพนะครับ
รถจัปเปอร์นะคะ ซึ่งรางวัลที่ 1 2 3 รับรองว่าในราคา 100 บาทสลากกาชาดพิเศษนั้นคุ้มค่านะคะ
ประหลัดเชิญนะประหลัด
ก็ขอเชิญชวนนะคะ1วันนี้ก็เป็นคืนที่ 4 แล้วนะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะร่วมในการจับสลากกาชาดเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะคะในงานยอยศยิ่งฟ้า
ขอบคุณครับ แสดงความยินดีด้วยนะฮะทุกคนที่ได้รางวัลกลับไปบ้านนะครับ นะฮะ
อยุธยามรดกโลกประจำปี 2559 นี้ค่ะ
มาอีกแล้ว เอาพัดลมออกอีกแล้วนะครับ
ช่วยโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่อยู่ที่นครนายกเนี่ย ร่วมมือร่วมงานกันตลอดพี่เป็นคนที่พี่โหน่งเป็นคนที่มีน่ารัก ทั้งนอกจอและในจอครับ
ถ้ามีโอกาสนะครับจะมาอีกนะครับนะฮะกี่ปีกี่ปีผมมีเวลาผมก็จะมาช่วยอีกนะครับนะฮะงานกาชาดแสดงว่าท่านอยู่ที่นี่ตลอดแล้วนะ
เหมือน
พวกเราปรบมือหน่อยนะคะ
ค่ะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับพี่โหน่งชาชาชาค่ะ หวังว่าคงได้นะคะรับ
ไม่ผิดจากคำพูดแน่เพราะฉะนั้น อ่างนี้มีตลับทั้งคาวาซากิและฮอนด้า ท่านเอากลับไปบ้านนะครับ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าประทับใจนะครับ เพราะงานเราจัดไปหลายส่วนหลายเวทีมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ซุ้มกาชาดซึ่งได้รับการสนับสนุนจากประชาชนพี่น้องอย่างดีนะครับ ถนนกินเส้นถนนคนเดินลานวัฒนธรรมซุ้มโอท็อปนะครับตลาดย้อนยุค แล้วก็ อะไรอีกหลายส่วนมากเลยนะครับที่ต้องบอกว่าได้รับการสนับสนุนอย่างดีม่านน้ำก็มีประชาชนมาดูตลอดนะครับแล้วก็เล่นม่านน้ำน้ำพุดนตรีนะครับเพราะฉะนั้นส่วนต่างๆเนี่ยก็ต้องเรียกว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างดีนะครับโดยเฉพาะต้องขอบคุณ ทีมงานทุกคนนะตั้งแต่รองผู้ว่าท่านนายอำเภอปลัดจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ทีมงานกาชาดที่เสียสละทุกคนนะครับ ได้ช่วยกัน ช่วยเหลืออย่างดีโดยเฉพาะท้องถิ่นต่างๆเนี่ย ได้ให้เงินสนับสนุนบางส่วนนะครับปีนี้เรา drop เราไม่ได้ขอสนับสนุนเข้ามาแต่ว่าท้องถิ่นก็ยังเป็นกำลังหลักส่วนหนึ่งในเรื่องของความร่วมมือแก่การทำงานอย่างดีครับไฮไลท์ของปีนี้นะครับก็เป็นเรื่องของม่านน้ำนะครับที่เป็นเรื่องภารกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเรา drop กิจกรรมแสงสีลงแล้วก็ทำม่านน้ำพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายแด่พระองค์ท่าน
เนื่องจากตรงนี้เราได้ รับน้ำใจจากกลุ่มของ แต่ละอำเภอแต่ละหน่วยงานนะคะคือมอบจักรยานให้เราเยอะมากนะคะ1,000 คันเราก็มาหารนะคะก็คือวันตกวันละ100 คันนะคะที่เราแจกให้ตรงนี้นะคะ
มอเตอร์ไซค์ก็วันละ2 คัน
วันละ2 คันค่ะ20 คันที่เราได้ค่ะ
ค่ะ อันนั้นคือมัจฉาฉบับละ 20นี่เรามาพูดถึงสลากพิเศษนะคะที่ว่าขายฉบับละ100 นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประชาชนก็มีผลมาว่าทุกปีที่ผ่านมานั้นจะฉบับละแค่
50 บาทค่ะแต่ปีนี้
ปีนี้ 100 มีพิเศษอย่างไรคะ
ถามว่าปีนี้เนี่ยใช่ฉบับ100เพราะว่ารางวัลเราเพิ่มมากขึ้นนะคะรางวัลที่1ก็คือจะเป็นรถกระบะนะคะรางวัลที่2ก็จะเป็น Honda City นะคะรางวัลที่3ก็จะเป็น มอเตอร์ไซค์แต่พอดีจำรุ่นไม่ได้นะคะซึ่งราคามูลค่าตรงนี้ก็คือ 7-8 หมื่นนะคะเป็นแสนเลยเหรอคะค่ะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มี Honda Click อะไรเงี้ยค่ะจะมีรถมอเตอร์ไซค์อีกประมาณสัก 5-6 คันนะคะแล้วมี iPhone นะคะมีทองค่ะมีจักรยานอีก100 คันเพราะนั่นคือรางวัลตรงนี้เยอะมากนะคะ
ราคา มูลค่าของรางวัลนั้นจำนวนมากขึ้นและก็มูลค่ามากขึ้น
มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากขึ้นใช่ค่ะเพราะนั่นคือถามว่าเท่าที่ตัวเองไป survey ดูคนที่ขายสลากตรงนี้นะคะหลายๆท่านที่ขายบอกว่าถึงแม้ราคาเพิ่มขึ้นเป็น100 บาทแต่ขายง่ายมากกว่า50 บาทค่ะตรงนี้ก็คือเราก็ภูมิใจอะค่ะว่าเราก็สามารถทำให้ประชาชนตื่นตัวแล้วก็ตื่นเต้นในการที่จะมาช่วยร่วมทำบุญกับกาชาดนะคะขอเชิญนะคะประชาชนทุกจังหวัด ทั้งอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ถ้ามีเวลาว่างมาชมงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยานะคะ แล้วก็จะได้ร่วมทำบุญช่วยประชาชนของชาวอยุธยาที่ได้ช่วยคนที่เดือดร้อนนะคะ คนที่ประสบอุบัติเหตุ คนที่ป่วยไข้และให้ทุนการศึกษาเด็ก แล้วก็ซ่อมแซมบ้านนะคะ ตรงนี้คือกิจกรรมที่เราตั้งใจที่จะช่วยประชาชนของปีนี้ค่ะ เราไปเห็นอย่างเงี้ยบ้าน ชายฝั่งตลิ่งพังบ้าน
ตลิ่งพัง
นี่เลยเข้าใจป่ะ เราเนี้ยไปบ้านกูบ้านพังโอเค เราช่วยสิ
ได้เลยครับนี่ประมงจังหวัดนะครับ มีเบอร์พี่ประมวล
โทรหาท่านประมวลได้ที
บอกว่าสินค้าตัวใหม่ครับแปรรูปกับปลาย่าง
ได้ชิมได้ค่ะ 40 บาททอดกระเทียมค่ะ
ตอนนี้สำนักงานประมงจังหวัดร่วมกับมทรนะครับนี่ครับอาจารย์ฟู้ดไซแผนกอาหารนะครับนี่ครับอาจารย์ก็เถอะไปและนี่นะครับ เราได้สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับในการแปรรูปของประมงนะครับสำนักงานประมงจังหวัดนะครับได้จัดให้มีการแปรรูปนะครับปลาย่างลมควัน แล้วก็แปรรูปเป็นปลาย่างผัดเผ็ดและนี่สินค้าตัวใหม่ครับจระเข้ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับซี่โครงอ่อนจระเข้ทอดกระเทียมครับตอนนี้ฮือฮามากเลยครับงานนี้มีร้านเดียวครับแล้วฮือฮามากนะครับนี่นะครับถามอาจารย์ดูได้ครับนี่อาจารย์เป็นคนบังคับสูตรครับนี่ โดยในการปรุงของ นะ ลุงโน่เจ้าเก่าครับลุงโน่เจ้าเก่า <laughs> นี่นะครับอาจารย์ครับสัมภาษณ์อาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์จระเข้แปรรูปเนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็กลุ่มเนี้ยค่ะได้อบรมกับมหาลัยโดยการสนับสนุนของประมงจังหวัดนะคะก็มีปลาต้มโค้งมีปลาร้าแล้วก็ส่วนไอ้จระเข้เนี่ยค่ะมันจะเป็นเนื้อกระดูกอ่อน ซึ่งจระเข้เนี่ยมันเป็นสัตว์น้ำจืดที่ทนทานต่อโรคมาก เพราะฉะนั้น ในเซลล์เม็ดเลือดขาวของจระเข้เนี่ยค่ะมันจะมีภูมิต้านทานสูงมากเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนมาชิมเนื้อจระเข้นะคะ เพราะว่ามีร้านเดียวเท่านั้นในงานนี้นะคะ
ของดีอยุธยานะครับ
แล้วก็เปิดตัวครั้งแรกซึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะส่งเสริมให้เขาแปรรูปเป็นพวกอาหารหมักอย่างเช่นแหนมเหมือนแหนมซี่โครงอะค่ะแต่ว่าเอากระดูกอ่อนของจระเข้นะคะไปแปรรูปก็ ต่อไปคงจะได้ชิมอะค่ะ
นะคะแล้วก็มาทำกิจกรรมนี้มีความวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างไรนะคะ
ค่ะ พวกเรานะคะมาจากสาขาวิชาการพัฒนาชุมชนค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะคะ โครงการของพวกเราเนี่ยจัดขึ้นมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วในครั้งนี้นะคะ พวกเรานะคะได้จัดโครงการขึ้น เพื่อมอบให้กับผู้สูงอายุค่ะ ที่ไร้ที่พึ่งพาในจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอบางปะมาค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะนำเงินที่ได้รับบริจาคนะคะ ไปสร้างรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุ ไปมอบอาหารกลางวัน ไปสร้างสันทนาการให้กับผู้สูงอายุค่ะ ให้มีความสุขนะคะ ซึ่งเขาอาจจะเกิดแบบว่าความรู้สึกที่รู้สึกว่าต้องมาอยู่รวมกับผู้อื่น รู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับว่าเป็นผู้สูงอายุ ซึ่งไม่มีผู้ดูแล เราก็เลยจะนำความสุขเหล่านี้ค่ะ ไปสร้างให้กับผู้สูงอายุ ไปมอบให้กับผู้สูงอายุค่ะ ใน ชมรมนะคะ ผู้สูงอายุ ที่ไร้ที่พึ่งพาค่ะอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ที่แนะนำตัว วัตถุประสงค์ของโครงการอย่างไรนะคะแล้วเมื่อ
ค่ะ
การจัดขบวนที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอนะคะแล้วก็ชอบ ถนนกินเส้นนะคะที่แต่ละอำเภอก็จะเอามาออกงานมีอาหารหลายอย่างนะคะแล้วก็ถนนเส้นนี้ก็จะมีของกินเยอะค่ะปีนี้ของกินเยอะมากแล้วราคาก็ไม่แพง
ค่ะแล้วก็งานที่ว่าไฮไลท์ของงานคือดนตรีน้ำพุ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะได้ไปชมแล้วหรือยังคะ
ไปชมแล้วค่ะก็ชอบนะคะชอบแสงสีอะค่ะแล้วก็แสงที่เล่นแล้วก็ชอบ เสียงอย่างวันเปิดค่ะก็จะมีการร้องของนักร้องใช่ไหมคะก็ชอบวันนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวจังหวัดอยุธยานะคะยิ่งช่วงนี้มีมรดกโลกนะคะตอนเย็นอาจจะมาชมช้างแล้วมาขี่ช้างเดินที่ถนนกินเส้นพอตกกลางคืนก็มาเดินถนนเส้นนี้นะคะถนนเส้นนี้ของกินเยอะค่ะ
ถูกค่ะ
ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนในเศษกระดาษให้แปะค่ะเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ วันนี้ก็ เอาสินค้า ของไปรษณีย์นะครับ ก็มีตั้งแต่สแตมป์ที่เกี่ยวกับ ในหลวงรัชกาลที่ 9มาจำหน่ายในงานนี้เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้เอาไปกราบไหว้บูชานะครับ เพราะว่าสแตมป์ในหลวงเนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็เป็นสินค้าพวกสินค้าไปรษณีย์ตุ๊กตาเนี่ย งานนี้เรามาลดราคาขายโดยเฉพาะเลย ปกติราคาจะประมาณ 150 บาทต่อหนึ่งตัว ตอนนี้เรามาขายตัวละ50 บาทครับลดพิเศษ พวกสินค้านี้จะเป็นลดพิเศษ แล้วก็สแตมป์ก็จะเกี่ยวกับในหลวงทั้งนั้นเลยนะครับวัตถุประสงค์ที่มาในงานนี้ก็เพื่อเผยแพร่
คืนนี้เป็นคืนที่ 4แล้วอ่ะอีก6คืนอ่ะสินค้าจะเพียงพอไหมคะหรือว่ายังมีอีก
ก็ บางอย่างก็ต้องหมดไปนะฮะ เพราะว่าหมดแล้วก็หมดไปเลยนะครับครับบางอย่างเราก็ยังไปเอามาได้อยู่ส่วนสินค้าเนี่ยเราก็ไปเอาวันนี้เราเพิ่งไปเอามาขาย3
จำหน่ายหมดแล้ว ค่ะ
วันหมดไปแล้ว ตอนนี้เพิ่งไปเอามาใหม่ พวกสินค้าพวกนี้นะครับ
ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนมาก
ก็ได้รับดีครับ เมื่อวานนี้ยิ่งเป็นเมื่อวาน2 วันนี้ก็ ลูกค้าเยอะมาก
ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะคืนที่ 4 ของงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2559 นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นทั้งคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะเชิญมาเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะ10 วัน 10 คืนตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2560 นี้นะคะก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะแล้วก็อาหารการกินอร่อยแล้วก็ถูกสุขภิบาลด้วยนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะโอท็อปทั้ง 16 อำเภออย่าลืมอย่าพลาดค่ะสวัสดีค่ะ